สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นแบบปิดหลังแล้วก็สภาพดีด้วยเดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากด้านบนที่เป็นยกซุ้มเล็กๆนะคะ แล้วก็ใบนี้ในทองเน้นๆเลย แกะลายชัดเจนสวยงามนะคะ ยกซุ้มบนล่างนี้ดีเทล สวยงาม และสีทองคืออร่ามตามากนะคะ ชืบ ให้น้องโฟกัสก่อน แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเขาก็ปิดสนิทดีนะคะ แกะลายเนียนๆเลย แกะลายกระหนกเปลวแบบนี้นะคะ ชืบอีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แกะลายเดียวกัน ชึบแล้วก็ ด้านล่างนะคะ เดือยต่างๆอยู่ครบนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย สภาพใบนี้คือสภาพดีเลยนะคะ ใช้ได้เลย แล้วด้านหลังนะคะ ก็แกะลายเป็นลายกระหนกแบบนี้ คือเข้าทรงสวยเลยนะคะใบนี้ นอกจากจะใส่พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ย ก็จะใส่พระรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ พระรูปหล่อเอ่ยหรือว่าจะเป็น พระรูปหล่อก็ถ้าเป็นองค์ไม่ได้ใหญ่มากก็ใส่ได้นะคะ เผื่อท่านไหนอยากได้แบบปิดหลังแบบไม่ต้องเลี่ยมกันน้ำนะคะ เพราะว่าอย่างใบนี้เนี่ยก็ใส่เป็นมาแบบรองยางขึ้นหน้าพลาสติกมานะคะ ชืบ แกะลายเนียนเวอร์ สวยงามนะคะใบนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาวัดขนาดด้านในกันดีกว่า นะคะเชือกเปิดแล้วบานพับไม่หลวมนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ก็เป็นมือสองแบบไม่มีค่าแรงค่าซินะคะ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วขนาดนะคะด้านในขนาดความกว้างของด้านในนะคะ เดี๋ยวคินจะวัดที่ฐาน นะคะ ฐานความกว้างของด้านในอยู่ที่2เซนนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะอยู่ที่ 3.35 เซนนั่นเองนะคะ ความสูงด้านใน แล้วความกว้างตรงกลางด้านในนะคะอยู่ที่ 1.9 เซนค่ะ แล้วก็ปิดนี่กึบสนิทดีนะคะ ชึบแล้วก็มาวัดความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 1.6 เซนแล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะอยู่ที่ 2.9 เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างตรงกลางของหน้าจอนะคะอยู่ที่ 1.5 เซนนั่นเองค่ะ ก็ขนาดใส่พระหลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะคะ หรือว่ารุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ แล้วใบนี้อย่างที่บอกนะคะ ทองเน้นๆ น้ำหนักของใบนี้เนี่ย 19.41 กรัมนะคะ ก็คือบาทกว่ากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วสภาพดีด้วยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่า อยากจะให้คินฐิติลองเทียบให้ก็ได้เช่นกันนะคะ ยินดีมากๆเลยก็ส่งขนาดความกว้างความสูงขององค์พระมานะคะ แล้วเดี๋ยวคินฐิติเนี่ยจะเทียบกับตลับให้นะคะ ส่งมาทาง LINE @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ก็ได้นะคะ หรือจะมาเยี่ยมชมที่ร้านก็ได้นะคะ มาลองตลับมาพูดคุยกันมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ที่ร้านชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ หรือจะโทรสอบถามก่อนก็ได้ว่า เอ้ยวันนี้เข้ามาร้านเปิดตามปกติไหม ซึ่งปกตินั้นเปิดทุกวันอยู่แล้วนะคะ มีคนเฝ้าร้านนั่นก็คือคินฐิติเฮียตีบางปู แล้วก็เฮียคำปากน้ำนะคะ ครบจบเลยทั้งพระเครื่องตลับทอง กรอบทองพระทองคำนะคะ ก็อยากเป็น full service นะคะ ก็ยินดีให้บริการทุกท่านมาก ๆ เลย เผื่อท่านไหนอยากมาเช็คพระก็มาได้นะคะเฮียคำปากน้ำกับเฮียตีบางปูเนี่ยยินดีรับเช็คพระฟรีเลยนะคะ ก็tie-in ไปเยอะมากเหมือนคลิปโฆษณาแทนนะคะ เดี๋ยวต้องไปคิดค่าโฆษณาแล้ว ก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ